สวัสดีทุกคนยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เราชื่อ Paris อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็วันนี้อากาศดี Paris ก็เลยว่าจะออกไปแบบช้อปปิ้งอ่าร้านที่ Paris จะไปวันนี้เป็นร้านของมือสอง ก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประชากรเขาเยอะ แล้วเขาก็จะแบบว่าเวลามีเขาของที่เขาไม่ต้องการเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการกำจัดที่แบบเป็นขั้นเป็นตอนมากเลย ฉะนั้นน่ะพวกของที่ยังใช้ได้ของที่ยังดีๆอยู่เนี้ยเขาก็จะแบบเอาไปขายที่ร้านสินค้ามือสองพวกเนี้ยโอเค ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ ไปส่องเนาะ ไป อ่ะนึกขึ้นได้ก่อนไปยังไม่ได้บอกเลยว่าจะไปที่ไหน คือร้านที่จะไปเนี่ยชื่อว่าร้าน Book Off ก็จะเป็นร้านสินค้ามือสองขุมทรัพย์แห่งสินค้ามือสอง คือมันจะมีหลายๆร้านในญี่ปุ่นนะเนาะแต่ Book Off เนี่ยเป็นร้านที่เขามีแบบสามเลเวลอะสามเวล คือจะมี Book Off ธรรมดาก็จะเป็นพวกต้นตำรับสินค้ามือสองทั่วไป แล้วก็ที่สองก็คือเป็น Book Off Plus อันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าที่เพิ่มเติมเสื้อผ้าแบรนด์เนมขึ้นมาหน่อย แล้วก็อันสุดท้ายใหญ่สุดเลย Book Off Super Bazaar อืม ก็จะคือจะมีแบบว่าของหลากหลาย everything Jingle Bell ที่นั่นเลย แล้วก็ที่ Book Off Super Bazaar เนี่ย คนไทยที่มาเที่ยวที่เนี่ย สามารถทำ tax refund ได้ด้วยนะ ก็คือเอาพาสปอร์ตมาทำ tax refund นะได้สินค้ามือสอง สภาพดี ราคาถูกแถม refund ได้อีกดีดีขนาดนี้ ไปกันเถอะนะจ๊ะ อันเนี้ยไปจริง ไปไปไป
มาถึงแล้ว Book of Super Bazaar ของเรา เดินเข้าไปเลยจ้า ขอดูแผนที่นิดนึง อืม นั่นไง ชั้นแปด Book of Super Bazaar โอเค เพื่อความสะอาดล้างมือนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อความรวดเร็วเราขึ้นลิฟต์กันไปเลย ปี๊ด ถึงแล้ว เพื่อนๆดูสิงานกล้องก็มา อันนี้อะไรโทรศัพท์ อันนี้พวกโมเดลใครสะสมนะจ๊ะ หนังสือซีดี อ่านไม่ออก <laughs> อันนี้การ์ดเกม เราเห็นกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเล็กๆ wallet ผ้าพันคอ แว่น Dior สามพัน เยน หารสามคร่าวๆ หนึ่งพัน บาท กระเป๋า Gucci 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 belt Gucci อ๋อ รุ่นนี้ โอ้ ดูราคาสิ สามพัน กว่าบาทเอง อันนี้ก็พันกว่าบาท ดี ดีค่ะ ชอบค่ะ อันนี้ก็ Cartier ต่างๆนะจ๊ะ ก็หลักพันน่ะ นี่ตรงนี้กุชชี่รุ่นใหม่ๆก็มา ฝั่งนี้ก็จะเป็นโค้ท แล้วก็อะไรเอ่ย อ๋อ โค้ทเหมือนกัน พันกว่าบาท อันนี้ก็ซีลีน ดูมีหลากหลายรูปแบบเลยจ้ะ อันนี้ก็รุ่นฮิตฮิตยอดนิยม สองหมื่นกว่าบาท โอ้ยรุ่นใหม่ อันนี้ก็มาเนี่ยกระเป๋า อะไรนะ ยี่ห้ออะไร <laughs> ลองชอม <laughs> นึกตั้งนาน เออ โอ้ยดูสิเป้เฟนดี้อ่ะ ประมาณห้าพัน แต่ว่าสภาพมันไม่โอเคมากๆเลย มันดูลอกแล้วอะน้องหลุยต่างๆ ประมาณสองพันเนาะ พันปลายๆ อ๋อ อันนี้ถูกมากเลย หกร้อยบาท อืม ก็ตามสภาพอะ อันนี้ก็หมื่นสามพันบาท Neverfull รุ่นฮิต ดั้งเดิม อาจจะอันนี้ป้าดาป้าดา ปาด้า สีชมพูน่ารักจังเลยอ่ะ หมื่นหนึ่งพันบาท อืม <laughs> หมวก Hermes ต่างๆ Hermes Garden ก็มี เราเห็นแล้ว นู่น ก็ยังแพงอยู่นะคะ ก็สมตามยี่ห้อของเขานะคะ โอ้ยเฟอร์ล่าถูกมากเลย ตก สามพัน กว่าบาทเอง สภาพยังดีเลยอะ อย่างกับของใหม่เลยเธอ ตู้ข้างเคียงก็หลากหลายแบรนด์เนมเยอะแยะ ดูได้ตามชอบใจ สนใจอันไหนก็บอกพนักงาน อันนี้ก็ คุณชาแนลนะคะ มีหลากหลายสกินเลย ราคาก็ สองหมื่น กว่าบาท อันนี้ของใหม่ๆหน่อย สภาพแบบว่ายังใหม่อยู่เลย โอ้ยใบนั้นใบที่เราชอบใฝ่ฝัน ห้าเปอร์เซ็นต์ off ด้วย อืม แต่ใบเล็กเนาะ <laughs> กระเป๋า เงินเยนก็หารสามโดยประมาณก็จะได้เงินบาทอะนะ คิดคร่าวๆ อันนี้คุณเบอร์กิน คุณแอมเมส กระเป๋าที่ใฝ่ฝันเลยนะคะ โอ้ย รองเท้าก็มาค่ะ กุชชี่ สองพัน กว่าบาท มีทุกอย่างให้เลือกสรร จิวเวลรี่ต่างๆก็มี อันนั้นก็สวารอฟสกี้ก็มา นาฬิกาสุภาพบุรุษ ตั้งแต่รุ่นถูกยันรุ่นแพงก็มีครับผม อันนี้เราก็อยากจะบอกว่าเห็นแบรนด์เนมเยอะอย่างนี้ ทางร้านเขาก็มีการคัดสรรกันมาเนอะ ก็คือถ้าของปลอมก็คงไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ หมายถึงว่าคนญี่ปุ่นเขาเคร่งครัดอยู่แล้ว พวกเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะ เออ ก็คงสบายใจได้ไปเปราะหนึ่ง อ่า น้องหลุยส์สปีดี้ก็มานะคะ หมื่นต้นๆ หลากหลายเลย อ้อโอ สาวก multicolor เป็นหลุยที่แบบมีสีสันมาก จริงๆ ปาริสชอบนะ คือปกติเป็นคนแบบว่า material อยู่แล้วไง ก็จะชอบของแบรนด์เนม แต่งบน้อยอ่ะ ก็จะอาศัยของมือสองแบบนี้แหละ อ่ะ จาขอบ มันห้าพัน หนังก็ยังดีอยู่เลยเนาะ งานแบบ local brand ไม่ต้องแบบเป็นแบรนด์แพงๆ ก็มีกระเป๋าต่างๆ กระเป๋าผ้าลดโลกร้อน เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่า เสื้อผ้าก็มีเสื้อผ้าแบรนด์ ซีลีน พันกว่าบาท ปราด้า สามพัน อันนี้อะไรอ่ะ อืม หลักร้อยก็มาจ้ะ โคเอ สี่ร้อยบาท ก็โอเคนะ ผ้ายังดีอยู่เลยอ่ะ พวกเสื้อผ้ามือสองเนี่ย ซื้อไปแล้วก็ไปแช่ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคก่อนซักเนาะ แช่เด็ตต่อสัก สิบห้า นาที สามสิบ นาที ค่อยซักก็ได้ หรือว่าจะแบบซักด้วยน้ำร้อน หรือวิธีต่างๆ เงี้ย ทำความสะอาดก่อนใส่นะ เพื่อความมั่นคงมั่นคั่ง <laughs> กอมเดสกาซอง ยี่ห้อที่มันเป็นรูปหัวใจน่ะ เคยรู้จักกันเนาะ ตัวนี้สงสัยปาริสจะโดนหรือเปล่าเนี่ย ขาสั้นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้หญิง โอ้ยมุมนี้จะเป็นของถูกหน่อยประมาณ เจ็ดสิบ บาท ชุดเด็กเบอร์เบอรี่ อ่า ชุดเด็กก็ต้องมีแบรนด์นะครับผมคุณรองเท้าแบบสาวๆ ส้นเตี้ยส้นสูงก็มาจ้ะ หมวก หมวกหลากหลาย คนญี่ปุ่นชอบใส่หมวกกันมากเลยจริง เห็นเยอะแยะยันคนแก่เลย อันนี้แนวสปอร์ตหน่อย เท่าไหร่ ประมาณห้าร้อยกว่าบาท เสื้อเบอร์เบอรี่ ลายอย่างนี้ก็เบอร์เบอรี่เลยจ้ะเข้าสู่มุมสาวก คนชอบออกกำลังกาย แจ็คเก็ต แบรนด์สปอร์ตต่างๆ ก็โอเคนะ อยู่สภาพดีจริงๆเลยอะ ประมาณพันหนึ่ง พูดถึงความรู้สึกก็ไม่ได้ ไม่ได้ถูกมากนะ มุมฝั่งผู้ชายก็ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆก็ ปารีสเป็นผู้หญิงเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ สนใจเสื้อผ้าผู้ชายเท่าไหร่ แต่มีอันเนี้ยเบอร์เบอรี่ ประมาณพันกว่าบาท ไหนดูซิราคาโอเคนะ ผู้หญิงก็ใส่เสื้อผู้ชายแบบทีเชิ้ต oversize ได้อยู่ รองเท้าผ้าใบ หลักร้อยอ่ะ อืม หกเจ็ดร้อย นี่สองร้อยกว่าบาทเองฟิล่า รองเท้าต่างๆของคุณผู้ชายเขา เอาจริงๆอ่ะ ผู้ชายที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาค่อนข้างจะแฟชั่นนะ ผู้ชายที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรงผมเสื้อผ้า โอเค คิดว่า ได้ดูหลายอย่างกันแล้วเนาะ วันนี้น่าจะ จบที่มุมนี้แหละ Book of Plaza ถ้ามาก็อย่าลืมแวะไปนะจ๊ะ
กลับมาแล้วทุกคน เดินเหนื่อยมากเลยวันนี้ หมดหมด energy <laughs> ก็จะมารีวิวว่าได้อะไรกลับมาบ้านบ้าง เนี่ย Windows Shopping <laughs> ช้อปปิ้งแบบไหน ไม่ได้ ไม่ได้เป็นทัวร์ชะโงกอย่างที่บอกเลยจ้า เสียเงินจนได้ ก็คือดาดา นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นเอ่อ แจ็คเก็ต hoodie ของ Supreme ก็เป็น street brand high street เนาะ จริงๆมันคือเสื้อผู้ชายแหละ เออ แต่ว่า ปารีสก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงร่างน้อย เอวบางอ่ะ ก็ใส่ได้ หรือว่าใส่เป็น oversize อย่างเงี้ย ก็คือได้ตัวนี้มา อืม ก็หลักพันอยู่นะ ประมาณสามพันกว่าบาท เอ๊ะสามพันหรือสี่พันกว่าบาทเนี่ยแหละ ตีเป็นเงินไทยอ่ะ อืม ก็โอเค เพราะ Supreme จริงๆอ่ะ อย่างแจ็คเก็ตอ่ะ ก็ ตัวเป็นหมื่นนะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้ กางเกง สีเหลือง ลายหัวกะโหลก คือเป็นคนที่ชอบหัวกะโหลกอะลายหัวกะโหลกเหล่านี้ชอบมาก ของ Ralph Lauren อันนี้ก็ได้มาหลักร้อย ประมาณ อ่าไม่กี่ร้อยร้อยเอ่อสามสี่ร้อยประมาณนั้นแหละ ก็ใส่ได้พอดีเลย แล้วก็อันนี้ <laughs> โอ้ยเนี่ยพอดีตัวมากเอวสูง ชอบแบบว่าสีกากี เขาเรียกสีกากีไหมแบบเนี้ยหรือสีครีม ตาบอกสีก็มา อ่ะ เป็นมิวมิว คนไทยอ่านเหมือน อ่านเหมือนตัวกระเบกระเบเนาะเหมือนตัวอักษรไทย พอดีเลย อันนี้ก็ได้มาหลักร้อยเหมือนกัน ประมาณหกร้อยกว่าบาท แล้วก็อีกอันนึง <laughs> กางเกงขาสั้น ไม่ได้แบบสั้นเต๋อสั้นแบบว่ากำลังโอเค เกงขาสั้นของ Christian Dior อันนี้พอดีว่าได้มาแต่ว่าตรงกระดุมนี่ก็คือจะจะแบบตรงนี้ก็เป็นตำหนินิดนึง มันไม่ใช่กระดุม Dior แต่ตรงอื่นอ่ะ ใช่ ใช่อ่ะ อืม อันเนี้ยที่มันไม่ใช่กระดุม Dior เพราะว่าทีแรกไม่มีกระดุมมาปารีสเย็บเองเมื่อกี้ อันนี้ก็ประมาณหกร้อยหกร้อยบาท โอเค เอาไปซักก่อน แช่เดสตอก่อน แล้วก็ค่อยซักตาก ก็วันนี้ก็เท่านี้เป็นไงบ้างเพื่อนๆ <laughs> พาไปส่องด้วยกันมา มีอะไรที่สนใจไหม นะจ๊ะ แล้วก็ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่น ถ้าพอมีเวลาก็ไปส่องได้เนาะ พวกร้านของมือสอง ถ้าเป็นคนแบบ เออ อยากเปิดหูเปิดตาอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะ เป็นคลิปแรกของ Paris ก็คือถ้าชอบกดไลค์ ใช่กด subscribe หรือถ้าไม่ชอบก็กดไลค์หรือ subscribe ก็ได้นะ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนข้างล่าง เดี๋ยว Paris จะมาอ่าน แล้วก็จะตอบคอมเมนต์ติชมได้เลย แต่ว่าอย่าใช้คำรุนแรงนะ เป็นคน sensitive <laughs> เอออาจจะพูดมากไปหน่อย ยุกยิกกุกกิ๊กอ่ะอย่ารำคาญกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนเหนื่อยมากเลยจ้า ช้อปปิ้งเยอะ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณนะ